เออแต่ยุ้ยต้องไปตอบเองค่ะ
ถึงแม้ทำให้โอกาสในการเข้ามานั่งบริหารประเทศของพระเอกหนุ่มคนนี้ใกล้จะเป็นความจริงขึ้นมาแต่ทั้งนี้เขาก็เตรียมความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจแบบยกกำลังสองเลยเลยค่ะ
ใจมากมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ นี่คือ Yaris Ativ Generation ใหม่ล่าสุดครับซึ่งเป็นรถยนต์ไฮบริดจาก Toyota นะครับ รุ่นนี้นะครับยกเอาเครื่องของ Yaris Cross ครับ คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า สี่สูบแถวเรียง Double Wet Camshaft สิบหก วาล์วครับ Dual วี วี ที ไอ เอามาใส่ในรุ่นนี้จากเดิมที่เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง อัพขึ้นมาเป็นเครื่องหนึ่งจุดห้านะครับเพราะฉะนั้น
ส่วนคนบันเทิงที่มีคะแนนน้อยกว่าผู้สมัครคนอื่นเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นสาวมิ้งปอองรัตน์ยอดลี
เขาจะให้พละกำลังครับเมื่อเวลาที่ทำงานร่วมกัน
บรูคนิพรปุณกันและนาถยาดาบุหงา
ระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยให้แรงม้าถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแรงม้าซึ่งต้องบอกว่ามีอัตราการประหยัดน้ำมันถึง
ต่างคนก็มีหนทางเป็นของตัวเองค่ะเช่นสาวมิ้งยืนยันว่าจะเดินหน้าเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการนั่งเก้าอี้รองโฆษกพรรคชาติไทยต่อไป
ยี่สิบเก้าจุดสี่กิโลเมตรต่อลิตรครับดีไซน์ตรงกระจังหน้าของเขาเนี่ยนะครับจะสังเกตเห็นว่าด้าน
ควบคู่กับการเป็นอาจารย์ให้ความรู้นักศึกษา ที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เป็นโครเมียมนะฮะแต่ว่าเป็นการรมดำมันก็คือจะมีความวาวด้วยนะส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับก็เป็นสีเทา
และสอนเต้นบัลเล่ต์อยู่ที่สถาบันบางกอกแดนซ์อีกด้วยค่ะ ขณะที่พระเอกหนุ่มหล่อบรูคนิพรปุณกันเคยยืนยันกับทีมข่าวก่อนหน้านี้ว่า
ธรรมดานะฮะเพียงแต่ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยช่องข้างหน้านี้เป็นช่องที่มีการปรับองศานะปรับองศาของช่องเนี่ยนะครับเพื่อที่จะรับลมเข้าไปให้ลมเนี่ยเข้าไปช่วยระบายความร้อนข้างในด้วยนะ
ตราบใดที่ยังไม่มีการประกาศผลคะแนนอย่างเป็นทางการ เขาจะไม่ขอให้รายละเอียดใดๆทั้งสิ้นค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขายังมีผลงานละครที่ถ่ายไว้และยังรอคิวฉายอีกหลายเรื่อง ส่วนอดีตนางเอกชื่อดังกุ๊กณัฐยาแดงบุหงาช่วงนี้อยู่ระหว่างการพักผ่อนกับครอบครัวค่ะซึ่งใกล้ชิดตระหนักว่า
ส่วนของไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟแอลอี ดี นะรวมถึงตรงไฟเลี้ยวด้านข้างตรงนี้นะฮะก็จะเป็นไฟแอลอี
ไม่ว่าจะสอบได้หรือสอบตกก็ยังยินดีจะทำงานเพื่อสังคมต่อไปซึ่งอาจจะรวมถึงการรับงานแสดงในรูปแบบละครเพื่อช่วยเหลือสังคมค่ะ
ดีเหมือนกันแล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะเป็นกล้องสีของ กระจกมองข้างเนี่ยนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะซึ่งจะแตกต่างกับ
ตอนที่พิธีพระราชทานเพลิงศพหนูคลองเตยหรือวันชาติรุ่งฉ่ำ
อีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นจีอาร์นะรุ่นจีอาร์ นั้นเนี่ยก็จะมีสีที่แตกต่างกันไปนะครับในส่วนของล้อนะเนื่องจากว่ารถรุ่นนี้เป็นสีขาวเพราะฉะนั้นล้อเขา
ที่เมรุวัดธาตุทองค่ำวันนี้ มีเพื่อนศิลปินตลก และคนในวงการบันเทิงร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายให้กับหนูคลองเตยกันอย่าง
ขอบสิบหกนะครับ
หนูคลองเตยเสียชีวิตด้วยวัยสี่สิบเอ็ดปีนะคะจากอาการท้องเสียอย่างรุนแรง
หน้ายางแค่หนึ่งเก้าห้าเท่านั้นเองนะฮะซึ่งถ้าเป็นตัวจีอาร์เนี่ยขอบจะใหญ่กว่านี้นิดนึงก็เป็นขอบสิบเจ็ดนะฮะแล้วก็หน้ายางก็จะกว้างกว่านี้ครับขยับมาดูที่ไฟท้ายนะครับไฟท้ายเนี่ยก็ยังคงเป็นไฟแอลอีดี
และลำไส้อักเสบหลังเข้ารับการรักษาตัวที่สถาบันบำราศนราดูร นานเกือบ สามเดือนค่ะ โดยหลังจากเสร็จสิ้นงานฌาปนกิจศพแล้วนะคะทางครอบครัวเนี่ยจะนำอัฐิของหนูคลองเตยไปเก็บไว้ที่วัดธรรมสุขใจจังหวัดลพบุรีและจะนำอีกส่วนหนึ่งไปลอยอังคารที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
เหมือนกันนะฮะส่วนที่ดูมีดีไซน์แตกต่างไปก็คือด้านข้างนี้ครับครีบเล็กๆเส้นสายนิดหน่อยครับซึ่งตรงนี้ใส่มา
ซินเจียอยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ
เพื่อเป็นกิมมิคสำหรับรถรุ่นนี้นะเซ็นเซอร์เนี่ยด้านหลังจะมีสี่จุดด้วยกัน
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยตลอดปีก็ในวันตรุษจีนครั้งนี้ก็ขอให้มีความสุข
ส่วนด้านหน้าจะมีสองจุดนะฮะแล้วก็มีกล้องหลังตรงนี้เป็นไฟเบรกผู้
และก็สุขภาพกายแข็งแรงค่ะ
มาถึงช่วงวันค่ะมาดูขบวนรถโชว์ของภาพยนตร์เรื่องกังฟูฮัสเซิลเป็นคนเล็กหมัดเทวดานี่คือคุณผู้ชมเสีย
โดยสารนะฮะ ที่ความสว่างมากพอสมควรทีเดียวนะครับ ส่วนด้านบนนั้นนะก็เป็นเสาอากาศที่ นะเป็นคลิปฉลาม
เหมือนโจซิงเฉินหรือเปล่า
ข้างในนี้ก็เป็นห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะก็ค่อนข้างใหญ่ทีเดียว
อืมเหมือนกันนะคะโอ้โหมีการชนลำทางตรงด้วยรู้สึกกระโฉมแหม่ลีลาเด็ด
ใช่แล้วค่ะนี่ทำให้คอหนังต่างเข้าใจผิดกันเลยนะคะว่าโจซิงฉือตัวจริงเสียงจริงมาเองหรือเปล่าคะเนี่ย
นะครับแต่ดูเหมือนว่านี้ จะไม่มียางอะไหล่ ช่องเก็บของ
ตัวปลอมยังเรียกเหลียวขึ้นมาฉีดขนาดนี้ตัวจริงล่ะคะคุณยุ้ย
ตัวจริงไม่ต้องพูดถึงคุณก้อยเตรียมบริหารกลางลุ้นรับตรุษจีนกับกังฟูฮัสเซิลคนเล็กหมัดเทวดาเก้ากุมภาพันธ์นี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ขยับเข้ามานั่งด้านในห้องโดยสารนะครับ ห้องโดยสารเนี่ยก็ ออกแบบมาได้ค่อนข้างจะ เป็น compact design นะ
สนับสนุนโดย
ไม่ได้ใหญ่โต อะไรมากมายแต่ว่าก็ไม่ได้ดูเล็กนะครับแล้วมันก็ดูมีดีไซน์ด้วยนะฮะเบาะของเขาเนี่ยเป็นหนังสังเคราะห์ก็จะเน้นสองสีก็คือสีดำกับสีเทา
One Two Call พรุ่งนี้ค่ะคุณยุ้ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้ทำไมคะคุณก้อยเดี๋ยว ทำไมทำหน้าตกใจอย่างนั้นดิฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่าพรุ่งนี้เนี่ยนะคะเหลือเวลาเพียงแค่วันเดียวค่ะสำหรับการสมัครเข้าร่วมแข่งขันกับ Reality Game ที่มีชื่อว่า
แล้วก็คอนโซลหน้าเนี่ยเขาก็จะเป็นหนังสังเคราะห์เหมือนกันแต่ว่าบุนุ่มนะฮะเนี่ยเนี่ยเกียร์ก็ยังคงเป็นเกียร์แบบที่เราคุ้นเคยกันนะฮะยังไม่ใช่
Big Brother ค่ะจะไม่ให้ตกใจได้ยังไงล่ะคะเพราะว่าใครที่อยากจะเป็นเศรษฐีใหม่เนี่ย ไปเตรียมตัวสมัครกันได้เลยค่ะ
ออกแบบใหม่ๆเป็นก้อนเล็กๆส่วนตรงหน้านี่ก็เป็นเบรกมือนะฮะแล้วก็เป็น auto brake
จนถึงวันนี้ผู้ที่พกพาความมั่นใจมาเต็มร้อยก็ยังคงโทรเข้ามา สมัครอย่างไม่ขาดสายค่ะ
ตรงนี้เป็น wireless charger ซึ่งก็ต้องมีนะฮะของปัจจุบันนี้นะครับพวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับแต่ว่าเวลาปรับเนี่ยปรับ
เวทีเกมยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะรางวัลที่ผู้ชนะจะได้รับนั้นเกินคุ้มค่ะ อีกทั้งยังเป็นครั้งแรกในประเทศไทยหรือเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกในเอเชียเลยก็ว่าได้ค่ะ
manual นะครับ
ผู้สมัครแต่ละคนไม่จำเป็นต้องหน้าตาดีไม่ต้องมีพรสวรรค์โอกาสที่คุณจะ
ต้อง ปลดล็อกข้างล่างนี่ครับปรับ ครับไซส์ของพวงมาลัยก็ดีนะขนาดกระทัดรัดดีทุกอย่างควบคุมอยู่ตรงนี้ครับ
เป็นเจ้าของเงินสดหนึ่งล้านบาท บ้านหนึ่งหลัง และรถดีๆหนึ่งคันไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ
ส่วนจอตรงนี้นะครับ
แต่ต้องรีบหน่อยนะคะเพราะเหลือเวลาอีกแค่วันเดียวเท่านั้นคือพรุ่งนี้แปดกุมภาพันธ์
ขนาดสิบจุดหนึ่งนิ้วนะฮะถือว่าสัดส่วนของจอเนี่ยเหมาะสมกับขนาดความกว้างของรถนะฮะ
คือวันสุดท้ายของการรับสมัคร ถ้าคิดว่าพร้อมและมั่นใจโทรมาเลยค่ะที่
รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สาย
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด Big Brother ต้องการคุณค่ะ
นี่คือปุ่มควบคุมแอร์นะฮะนี่ปุ่มอุณหภูมิแล้วก็มีช่องเสียบทั้ง
ส่วนคนที่โทรเข้ามาสมัครแล้วนั้นจำรหัสประจำตัวของคุณไว้ให้ดีแล้วรอรับโทรศัพท์ได้เลยตอนนี้ทีมงานเขากำลังทยอยติดต่อกลับเพื่อส่งไปสมัครให้คุณกรอกถึงบ้านเลยล่ะค่ะ
A Type C ส่วนด้านหลังนะครับก็มีช่องแอร์ให้ด้วย นะฮะ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยครับที่สำคัญก็คือรุ่นนี้เขามีกล้องมาให้ในตัวก็ไม่ต้องมาติดตั้งเพิ่มนะถือเป็นอุปกรณ์ที่มากับรถเลยก็ยังมีบริการตรวจสอบตำแหน่งรถเมื่อถูกโจรกรรมด้วยนะครับรวมถึงระบบเอสโอเอสนะฮะติดต่อ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะยังไม่เป็นทางการแต่หลายคนก็คงจะมองเห็นภาพแล้วว่ามีคนบันเทิงคนไหนที่พอจะเข้าไปนั่งบริหารประเทศได้บ้าง
ค่ะเอ๊ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าดาราที่ที่สอบตกแล้วเขาจะกลับไปเล่นละครไหมคะคุณก้อย
ช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงและบริการแจ้งเตือนเมื่อรถเคลื่อนออกจากจุดที่จอดโดยที่
อ่าอันนี้ต้องตอบเองค่ะ
ถึงแม้ว่าตอน
เราไม่ที่เราไม่ได้อยู่กับตัวรถนะครับเราก็สามารถที่จะรับรู้ได้ครับในส่วนของช่วงล่างของ
ถึงแม้ว่าตอนนี้ผลคะแนนการเลือกตั้งจะออกมาอย่างไม่เป็นทางการแต่คะแนนของพระเอกหล่อมาดเนียบแซมยุรนันท์ภมรมนตรี ว่างานผู้สมัครในเขตเดียวกันนับหมื่น
Yaris Ativ ตัวนี้นะครับระบบการ เขานะครับด้านหน้าก็จะเป็น MacPherson Strut พร้อมด้วยเหล็กกันโคลงครับส่วนด้านหลังก็จะเป็น Torsion Beam กับ
ทำให้โอกาสในการเข้ามานั่งบริหารประเทศของพระเอกหนุ่มคนนี้ใกล้จะเป็นความจริงขึ้นมา ตอนนี้เขาก็เลยเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจแบบยกกำลังสองเลยเลยค่ะ
Coil Spring พร้อมด้วยเหล็กกันโคลงเหมือนกันนะซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงล่างที่เหมาะสมกับรถที่ไม่ได้มีไซส์ใหญ่มากนักนะครับที่สำคัญนะครับรถรุ่นนี้นะครับเขาขยายระยะเวลารับประกัน
ยัง ดำเนินชีวิตในฐานะของคนของประชาชนอยู่ดี นะครับอาจจะมีโอกาส เข้าไปสัมผัส บางทีน้อยลงหน่อย แต่ก็ไม่ได้จะทิ้งห่างเหินไปเลย โอกาสเราสมัครไป
ครับเป็นแปด ปีหรือสองแสนสอง
สัมผัสตัวเองได้
ส่วนคนบันเทิงที่มีคะแนนน้อยกว่าผู้สมัครคนอื่นอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นสาวมิ้งประออนรัตน์ยอดเนียน
หมื่นห้าพันกิโลเมตรแล้วแต่ว่าแบบใดแบบหนึ่งถึงก่อนนะครับส่วนเรื่องราวของราคานะครับก็ต้องไปดูบรรยากาศในการ
บรูคณนุพรปุณกัน และณัฐยาแดงบุญหนา
ประกาศราคาช่วงต่อจากนี้ไปครับ
ต่างคนก็มีหนทางเป็นของตัวเองค่ะเช่นสาวมิ้งยืนยันว่าจะเดินหน้าเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการนั่งเก้าอี้รองโฆษกพรรคชาติไทยต่อไปควบคู่กับการเป็นอาจารย์ให้ความรู้นักศึกษาที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสอนเต้นบัลเล่ต์อยู่ที่สถาบันบางกอกแดนซ์อีกด้วยค่ะ ขณะที่พระเอกหนุ่มหล่อบรุกณุพรปุณกันเคยยืนยันกับทีมข่าวก่อนหน้านี้ว่าตราบใดที่ยังไม่มีการประกาศผลคะแนนอย่างเป็นทางการเขาจะไม่ขอให้รายละเอียดใดๆทั้งสิ้นค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขายังมีผลงานละครที่ถ่ายไว้และยังรอคิวฉายอีกหลายเรื่อง ส่วนยังมีผลงานละครที่ถ่ายไว้และยังรอคิวฉายอีกหลายเรื่อง ส่วนอดีตนางเอกชื่อดังกุ๊กณัฐยาแดงบุงหาช่วงนี้อยู่ระหว่างการพักผ่อนกับครอบครัวค่ะซึ่งยังใกล้ชิดยืนยันว่าไม่ว่าจะสอบได้หรือสอบตกเขายังยินดีจะทำงานเพื่อสังคมต่อไปซึ่งอาจจะรวมถึงการรับงานแสดงในรูปแบบละครเพื่อช่วยเหลือสังคมค่ะมาที่พิธีพระราชทานเพลิงศพหนูคลองเตยหรือวันชาติ วัดท่าทองค่ำวันนี้มีเพื่อนศิลปินตลกและคนในวงการบันเทิงร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายให้กับหนูคลองเตยกันอย่างเนืองแน่นค่ะ
คำเตือนรายการอยากสอนหมอทีหลังมีไว้รับฟังทุกคำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องตลกโปกฮาไปดำน้ำดูปะการังเพื่อนยืมตังค์และแม้แต่
หนูคลองเตยเสียชีวิตด้วยวัยสี่สิบเอ็ดปีนะคะจากอาการท้องเสียอย่างรุนแรงและลำไส้อักเสบหลังเข้ารับการรักษาตัวที่สถาบันบำราศนราดูร
กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่ดีกว่าใหม่ล่าสุด New เอส
นานเกือบสาม เดือนค่ะ
สองจุดสองดี
โดยหลังจากเสร็จสิ้นงานฌาปนกิจศพแล้วนะคะทางครอบครัวเนี่ยจะนำ
ดี ไอ
All New Honda Scoopy ดีไซน์ใหม่
อัฐิของหนูคลองเตยไปเก็บไว้ที่วัดธรรมสุขใจจังหวัดลพบุรีและจะนำอีกส่วน
เทรนด์ใหม่กำลังมาต้องลองแล้วป่ะ
ไม่ว่าเทรนด์จะเกิดที่ไหนยังไงก็มัน
หนึ่งไปลอยอังคารที่จังหวัดสมุทรปราการ
ซินเจียอยู่อี่ปีนี้ก็ใช้ค่ะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยตลอดปีก็ในวันเกิดนี้ก็ขอให้มีความสุขค่ะ
All New Honda Scoopy Off Down Time
แล้วก็สุขภาพกายแข็งแรง
มาถึงช่วงวันดูคอกันแล้วค่ะ มาดูขบวนรถโชว์ของภาพยนตร์เรื่องกังฟูฮัสเซิล
นี่ไง
คนเล็กหมาเทวดาและคุณก้อยดูผู้ชายของสิคะเหมือนโจซิงเฉินหรือเปล่าไม่เหมือนเหมือนกันนะคะโอ้ยมีการโชว์ลีลากังฟูด้วยลูกเสม็ดก็โชว์แหม่ลีลาเด็ดใช่แล้วค่ะนี่ทำให้คอหนังต่างเข้าใจผิดกันเลยนะคะว่าโจซิงเฉินตัวจริงเสียงจริงมามาเองเลยหรือเปล่างานเนี้ย
เพื่อน
ก็แบบบนดอยบางทีก็ขอถ่ายรูปบางทีก็เอ่อยิ้มก็โบกมือว่าโบกมือ
การแต่งรถ
ก็ก็เราก็เล่นเต็มที่อะครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยหรือความแรง
นี่ขนาดตัวปลอมยังเรียกเรตติ้งมาฉีกขนาดนี้ตัวจริงล่ะคะคุณยุ้ย
ตัวจริงไม่ต้องพูดถึงค่ะเตรียมบอกลากันก่อนลุ้นรับฟรีๆกับกังฟูฮัสเซิลต้องอยู่ในความเทวดาเก้าปอนด์วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
แต่เป็นการบอกเล่าประสบการณ์ความภูมิใจ ที่ไม่มีใครเหมือน
สนับสนุนโดย One Two Call
พรุ่งนี้ค่ะคุณยุ้ยพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ทำไมคะคุณก้อย
ทำไมทำท่าตกใจอย่างนั้นทำอะไรผิดหรือเปล่าพรุ่งนี้นะคะเหลือเวลาเพียงแค่วันเดียวค่ะสำหรับการสมัครเข้าร่วมแข่งขันกับเรียลิตี้เกมที่มีชื่อว่า Big Battle ค่ะ
โอ้โหจะไม่ให้ตกใจได้ยังไงคะเพราะว่าใครที่อยากจะเป็นเศรษฐีใหม่เนี่ย ไปเตรียมตัวสมัครกันได้เลยค่ะ จนถึงวันนี้ผู้ที่พกพาความมั่นใจมาเต็มร้อยก็ยังคงโทรเข้ามาสมัครอย่างไม่ขาดสายค่ะเรียลิตี้เกมยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะรางวัลที่ผู้ชนะจะได้รับนั้นเกินคุ้มค่ะ
ดีไซน์ใหม่ เทรนด์ใหม่
อีกทั้งยังเป็นครั้งแรกในประเทศไทยหรือเรียกได้ว่าเป็น
มาต้องลองแล้วป่ะ
ไม่ว่าเทรนด์จะเกิดที่ไหนยังไงก็มัน
ครั้งแรกในเอเชียเลยก็ว่าได้ค่ะ ผู้สมัครแต่ละ คนไม่จำเป็นต้องหน้าตาดีไม่ต้องมีพรสวรรค์
All New Honda Scoopy Off Down
โอกาสที่คุณจะได้เข้ามาเป็นเจ้าของเงินสดหนึ่งล้านบาท บ้านหนึ่งหลัง
แรงประหยัดทนเกาะถนนถูกดีแม็กดีจริงโดนใจทุกเจนลุ้นทองสองสลึงทุกสัปดาห์สัปดาห์ละยี่สิบสองรางวัลรวมหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดรางวัลมูลค่ารวมกว่าห้า
และรถยนต์หนึ่งคันไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ แต่ต้องรีบหน่อยนะคะเพราะเหลือเวลาอีกแค่วันเดียวเท่านั้นคือพรุ่งนี้แปดกุมภาพันธ์คือวันสุดท้ายกับการรับสมัคร
ล้านบาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง
ถ้าคิดว่าพร้อมและมั่นใจโทรมาเลยค่ะที่หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้
Big Brother ต้องการคุณค่ะ
การแต่งรถ
ส่วนคนที่โทรเข้ามาสมัครแล้วนั้นจำรหัสประจำตัวของคุณไว้ให้ดี
ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยหรือความแรง
แล้วรอรับโทรศัพท์ได้เลยตอนนี้ทีมงานเขากำลังทยอยติดต่อกลับเพื่อส่งลงสนามให้คุณตรวจถึงบ้านเลยล่ะค่ะ
แต่เป็นการบอกเล่าประสบการณ์ความภูมิใจ ที่ไม่มีใครเหมือน
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะ
All New Mitsubishi Triton เปลี่ยนยกเครื่อง
ใช่จะรีบไปไหนคะคุณก้อย
ไปจ่ายค่ะไม่ไหว้
ใหม่ยกคัน
จ่ายที่นี่ก็ได้
รถยนต์มาสด้า
คนละเรื่องไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รถยนต์ เอ็ม จี
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าติดตามรัฐบาลโผค่ะ
รถยนต์ Great Wall Motor รถยนต์ฮุนได แต่มาช่วงนี้นะครับผมอยู่ที่ไบเทคบางนากับงาน Big Motor Sale นะครับ งานแสดงรถยนต์
สวัสดีค่ะ
ประจำกลางปีของทุกปีและปีนี้เป็นปีที่สิบสองของ
สวัสดีค่ะโอ้โหคุณก้อยขาว่าวันนี้แต่งว่าเลือกตั้งเลยค่ะ
Big Motor Sale ต้องบอกว่างานเขายิ่งใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูครับว่าแต่ละบูธเขามีอะไรกันบ้างครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ติดจอรอลุ้นล้านค่ะในช่วงหลังเลือกตั้งแบบนี้ค่ะแหมเมื่อวานนี้นะคะคนก็ออกไปใช้สิทธิ์เยอะมากเลย เห็นบอกว่าจำนวนสูงถึง เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ น่าภูมิใจจริงๆเลยค่ะเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราก็ต้องรอลุ้นผลกันอย่างชัดเจนนะคะ
วันนี้เรานำรถยนต์ Porsche มากมายถึงเจ็ดคันมาโชว์ในงาน
และในช่วงนี้ค่ะหญิงต้องบอกก่อนเลยว่าเรามีวิธี การนะคะที่จะร่วมสนุกกันใหม่ค่ะไม่ใช่ใหม่นะคะคือมีเอส
Motor Sale สองพันยี่สิบห้าในงานนี้นะครับประกอบไปด้วยเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เจ็ดแปด Cayman นะครับแล้วก็จะเป็นตัว Taycan ที่เป็นยนต์กำไฟฟ้าถึง
เอ็มเอสแล้วเราก็เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งค่ะนี่ก็คือใช้โทรศัพท์เนี่ยกดมาได้เลยบางคนเนี่ยวันนั้นหญิงไป
สองรุ่นทั้ง Sport Sedan และ Sport Turismo รวมถึง Panamera นะครับ Cayenne แล้วก็ Macan ที่เป็นยนต์ประจำไฟฟ้าเหมือนกันนะครับสำหรับแคมเปญพิเศษในงานนะครับสำหรับตัว Macan Taycan แล้วก็ Panamera เรามีตัวแคมเปญพิเศษที่เป็นการแถม
ต่างจังหวัดนะคะก็ มีคนบอกว่าอุ้ย ปกติ ปกติแล้วเนี่ยนะคะทำไม่เป็นส่งเอสเอ็มเอส ไม่เป็นแต่ตอนนี้ง่ายนิดเดียวค่ะเพียงแค่กดดอกจันเก้าแปดเก้าแล้วตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออก แค่นี้เองค่ะ ก็จะสามารถร่วมสนุกกับเราได้ค่ะก็จะมาสุ่มหาหมายเลขกัน อย่างวันนี้ค่ะรอบแรกนี้มีสามหมื่นบาทไปหาผู้โชคดีกันค่ะ
ที่กรองแสงนะครับแล้วก็รวมถึงตัวเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ High Voltage นะครับแล้วก็จะเป็นตัว Pre-owned Warranty หรือฟรีประกันภัยสองปีเลยทีเดียวนะครับสำหรับ
นี่เล ยดูซิว่าจะเป็นใคร แหม ยังไงนะคะฟังปุ๊บก็กดมาได้เลยนี่เลยค่ะหมายเลขนี้ค่ะเป็นผู้โชคดีประจำวันรอบนี้นะคะยังไงก็ไปชมกติกากันค่ะ
สามรุ่นนี้ที่เป็นรถพร้อมส่งมอบนะครับส่วนรุ่นอื่นๆเราก็จะมีแคมเปญพิเศษนิดๆหน่อยๆมาเพื่อช่วยในการขายของเราก็จะเป็นในส่วนของตัวบัตรน้ำมันจากทาง partner ของเราจะเป็นบางจากนะครับ แล้วก็รวมถึง partner จากไปรษณีย์ต่างๆที่มีเข้ามา ก็ยังไงก็ขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมบูธ Porsche จาก เอ เอส ของเราได้เลยนะครับในวัน
เข้าใจกติกาอันใหม่ของเราแล้วใช่ไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวเราจะอธิบายไปเรื่อยๆเองค่ะ ตอนนี้ค่ะได้ผู้โชคดีมาแล้วเชิญค่ะเลยดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเราต้องคุยกันก่อนเรื่องน้ำค่ะอย่าไม่ใจร้อนตอนนี้ใช้โทรศัพท์อะไรอยู่คะใช้
ในงาน Big Motor Sales ในปีนี้นะคะ Honda ได้เปิดตัว Honda Accord อี
ระบบ ใช้ระบบวันทูคอ วันทูคอมีน้องร้องอยู่ข้างๆด้วยนะคะ
เอชอี วี ใหม่ค่ะ ซึ่งเพิ่มความคุ้มค่านะคะกับราคาใหม่เริ่มต้นที่หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทกับฟีเจอร์ใหม่นะคะที่เพิ่มขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Blind Spot Information นะคะ
ไม่ควรคุยนานค่ะ เดี๋ยวเสียเวลาไปเลี้ยงลูกนะคะอาจจะกินไปอยู่นมแล้วยังไงเข้าฟังคำถามเลยค่ะ ในข่าวภาคค่ำค่ะเราก็ยังคงมีสถานการณ์ของผลการเลือกตั้งที่เราเกาะติดอยู่เลยและช่วงนี้ค่ะเขาก็มีการร้องเรียนนะคะเกี่ยวกับการเลือกตั้งการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนี้โดยทางศูนย์ปฏิบัติการเลือกตั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเขา
และระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถเคลื่อนผ่านนะคะขณะถอยหรือระบบซี ที เอ็มค่ะอีกทั้งยังมีการปรับลุคนะคะให้ดูพรีเมียมสปอร์ตมากยิ่งขึ้นในทุกรุ่นย่อยค่ะ
บอกว่ามีผู้ร้องเรียนมาเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
และที่สำคัญนะคะมาพร้อมกับข้อเสนอพิเศษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์พร้อมฟรีประกัน
คำถามค่ะง่ายนิดเดียวเอง ถามว่า มีประชาชนร้องเรียนเรื่องการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนี้มาทั้งหมด
หนึ่งปีนะคะหรือเลือกรับเป็นดอกเบี้ยหนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์นะคะ
กี่คดีค่ะ
พร้อม Honda Exclusive Care ห้าปีค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะในบูธของเราครั้งนี้ค่ะยังจัดเต็มกับ Full เอช
ทั่วประเทศเลยนะคะ มีประชาชนร้องเรียนเรื่องของการทำผิดเลือกตั้งกี่คดีค่ะสิบวินาทีนะคะคุณบูจับเวลาเลยจ้า
อี วี Line Up ค่ะไม่ว่าจะเป็น Honda อีเอช
เออสองร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะ
อีวีซึ่งเป็น The Exciting Hybrid Drive ดั่งใจ
สองร้อยยี่สิบเจ็ดเอ๊ะ
และยนตรกรรมอี
มั่นใจหรือเปล่าคะ
วี เช่นเดียวกันนะคะ และพิเศษค่ะในครั้งนี้เราจะมีโซนที่เป็น The City Series นะคะ
ห้าสิบห้าสิบค่ะห้าสิบห้าสิบเอ๊ะตายแล้วห้าสิบห้าสิบก็
นำเสนอ City นะคะที่มีความคล่องตัวในการขับขี่นะคะ
ผิดค่ะเสียใจด้วยเพราะจริงๆเนี่ย สามร้อยเจ็ดสิบสามคดีค่ะโอ้โห
ขับขี่แบบ Fun to Drive นะคะยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกและความกว้างขวางสะดวกสบายภายในรถค่ะเราจัดแสดงทั้ง City City Hatchback City Hatchback Drival นะคะซึ่งเป็น Limited Edition
หายไปนิดนึงนะคะร้อยกว่าคดีเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลของเราบอกมาค่ะว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ มีผู้ทำผิดร้องเรียนการทำผิดนะคะสามร้อยเจ็ดคดีค่ะไม่เป็นไรค่ะร่วมสนุกกันได้ใหม่นะคะ
นะคะ นำเสนอในส่วนของความสปอร์ตเท่ไม่เหมือนใครค่ะในส่วนของเอ่อ
สวัสดีค่ะ
Honda City Hatchback Drival นะคะนอกจากแคมเปญเดิมนะคะดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ฟรีประกัน
แหมคราวที่แล้วนี่ค่ะทำผิดน้อยกว่านี้นะคะร้องเรียนกันมาขาดไปประมาณ
หนึ่งปีนะคะ
เจ็ดสิบคดี ไม่เป็นไรค่ะรอบหน้าก็มีสี่หมื่นบาทแล้วใครที่กดไม่เป็นก็อย่าลืมค่ะดอกจัเก้าแปดเก้าแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกดโทรออกมาปุ๊บง่ายนิดเดียวเองค่ะแล้วพบกันใหม่ช่วงหน้า
และก็บัตรน้ำมันหนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้วนะคะพิเศษในช่วงงาน Big Motor Sales นะคะ ทั้งจองในงานหรือว่าจองจากศูนย์นะคะ ก็จะได้สิทธิพิเศษเพิ่มอีกสองหมื่นบาทด้วยค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอเชิญชวนนะคะลูกค้าที่สนใจนะคะมาเยี่ยมชม
สองทุ่มสี่สิบหลังจบรายการเกมเศรษฐีมหาชนค่ะสวัสดีค่ะ
Honda Accord อี เอช อี วี ใหม่ และ Extreme Line Up นะคะในหลากหลายรุ่นตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ของ Honda รวมทั้ง Honda Pro Oh My Good นะคะ ที่บูธของเราค่ะในงาน Big Motor Sale วันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ ที่ไบเทคค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะคะยังศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่โชว์รูม Honda สองร้อยยี่สิบสอง แห่งทั่วประเทศ หรือทางโซเชียลมีเดียนะคะช่องทางของ Official Honda Thailand ค่ะ
สวัสดีครับพบกับเราอีกเช่นเคยครับวันนี้เรามาประมวลเรื่องราวเกี่ยวกับศัพท์ทางการเมืองของปีที่แล้วกันดีกว่านะครับ
แหมมองในแง่ดีๆเนี่ยเรามีรัฐบาลจากการเลือกตั้งอยู่ครบสี่ปีเป็นครั้งแรกเลยนะคะ
เออถึงได้มีศัพท์คำว่าสี่ปีซ่อมสี่ปีสร้างไง
วันนี้ อยากจะนำเสนอก็คือ รถยนต์ไฮบริดนะครับเรามา
เออสี่ปีซ่อมสี่ปีสร้างเนี่ยนะครับไอ้ประการนี้น่าจะเป็นสี่ปีสะสางของพวกผมด้วย
line up นะครับ ล่าสุดนะครับที่เพิ่งเปิดตัวก็คือ New Yaris Ativ Hybrid นะครับมีสองรุ่นย่อยนะครับเป็นรุ่น Hybrid Premium
และก็มีความหมายนะครับตัวเลข
จี Hybrid กับ
สำคัญมากเลยนะครับถัดไป
รถยนต์ Hybrid หนึ่งจุดห้า ลิตร ประหยัดสูงสุดรุ่นนี้ประหยัดมากอัตราการใช้เชื้อเพลิงแค่ยี่สิบเก้าจุดสี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแล้วก็ไฮบริดอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
ตัวเลขสี่ร้อยครับจะได้เป็นรัฐบาลที่ยาว แต่ตอนนี้นะครับที่สำคัญคืออยากจะได้เบอร์สี่ด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้
New Camry Corolla Altis Altis จี
ครับ ของผมได้เบอร์ สี่
อาร์ Sport นะครับแล้วก็เอส
ว่าสี่เป็นสี่สีสวย
ยู วี ยอดนิยมนะครับ Yaris Cross Corolla Cross Mount
แต่ ฉันให้ของผมดีที่สุดเลย
นะครับรถยนต์อเนกประสงค์นะครับเจ็ดที่นั่งนะครับ Innova Zenix และที่สำคัญคือรถตู้ Alphard เราวันนี้ก็เอามาโชว์ด้วยนะครับ
เป็น จากที่หลังเขา ไปไหนก็ ยงยิ้วเดียวสบาย เสียสบาย
หลายๆท่านบอกว่ารอนานตอนนี้ไม่นานแล้วเราพร้อมส่งมอบอยากให้มาดูเงื่อนไขพิเศษในงานนี้ได้เลยครับส่วนถ้าเป็นตระกูลรถยนต์เพื่อการพาณิชย์แน่นอนครับก็จะมี Hilux
ไม่อยากจะพูดว่าพรรคอื่นเลยนะครับเขามีศัพท์ทางการเมืองว่าเลขสี่ประชาธิปัตย์สีสีเสือ เลขหกก็หกเขมรเลขเก้าก็เก้า
นะครับ Fortuner นะครับที่เป็นรถยนต์นิยมหลากหลายย่อยนะครับก็ Hilux Champ นะครับ
แต่เก้าไทย ไม่ว่าอะไรในศัพท์ทางการเมืองไม่กี่บาท
และก็จะมีรถตกแต่งนะครับ
ได้ยินมาหรือว่าคิดขึ้นเองครับคุณวันหานี่พูด
ทั้งทำธุรกิจอื่นๆได้อีกมากมายแล้วก็ รถยนต์ รุ่นอื่นๆนะครับ
ใช่ครับ
แหมแล้วช่วง สี่ปีหลังเนี่ยนะคะเรามีคนเยอะแยะเลยเช่น
Ativ Night K Special Edition Yaris พร้อมกับ
บูรณา
ต้องขอขัดจังหวะอาจารย์แนะนิดนึงนะครับคือมันจะค่อนไปทางบูรณากงแล้วก็โตโยต้า
ชุดแต่งโซ่สุดสปอร์ตก็เอามาโชว์ที่นี่ด้วยครับ จริงแล้ว โปรได้ใจของไซบิกเนี่ยมีตั้งแต่ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือดอกเบี้ยพิเศษแล้วแต่รุ่นนะครับเลือกอัตราการผ่อนพิเศษนะครับพร้อมประกันภัยฟรีชั้นหนึ่ง
นอกจากนี้ก็ยังมีอีกศัพท์หนึ่งนะครับป่าปีชีวิตนะครับบอกว่าเศรษฐีขี้งกไม่เห็นหมายถึงใครครับ
Yaris Ativ ตัวใหม่ย้ำกันอีกทีนะครับช่วงนี้เป็นช่วงราคาพิเศษแนะนำจนถึงสิ้นปี
ไหล เอาไม่ได้มาถึงฉายารัฐบาลปีสองพันสิบแปดบ้างนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เท่านั้นนะครับในรุ่น Hybrid จี
ก็ผมขออนุญาตต่อเนื่องเลยแต่แล้วกันนะครับก็คือว่าเนื่องจากรัฐบาลนี้ทำนโยบายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
อาร์ Sport นะครับราคาเจ็ดแสนหมื่นเก้าพันนะครับส่วน Hybrid Premium เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันพร้อมทั้งรับข้อเสนอพิเศษสุดนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่
แต่ประการเดียวกันก็เอื้อเฟื้อให้กับพวกพ้องด้วยจึงได้ฉายาว่ารัฐบาลกินแหลกนะครับ
หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยอย่างนี้มันเยอะไปแล้วนะเสียเปรียบแล้วนะฉายาเขาให้เฉพาะฝ่ายรัฐบาล
นะครับ หรือประกันภัยชั้นหนึ่ง Toyota Care พี เอช วาย แล้วก็สำหรับลูกค้า
ฝ่ายค้านไม่เห็นมีฉายาอะไรเลยเอาผมตั้งให้แล้วกันอะไรฮะฉายาฝ่ายค้านสิบประการโดยบัญญัติสิบประการนี่
ธุรกิจนะครับหรือผู้ที่ต้องการกระจายสินค้าซื้อ Hilux Champ วันนี้ก็มีส่วนลดพิเศษ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ แล้วก็อีกหลายบริการอีกหลายเงื่อนไขพิเศษสุดที่เราจะมีให้ไม่ว่าจะเป็นจาก Toyota Sure จาก
มีอะไรค้านไปหมดเลยค้านมาทุกเรื่อง เออจะว่าไป แล้วนี่พี่จิ๋วของผมก็มีฉายานะครับอะไรฉายา
Kinto T-Connect ที ซี เอฟ อาร์ Plus พี เอช วายดี Toyota Accessory Modelista Shop Smile นะครับ
ออกศึกขุนศึกขุนศึกนี่นี่เพราะว่า
มีทุกอย่างพร้อมกันแล้วก็พร้อมกันเงื่อนไขต่างๆ
ท่านนายกเนี่ยให้ออกศึกทางใต้เป็นทัพหน้าเลยแต่ออกไปเท่าไหร่ก็ศึกหรอศึกหรออยู่เรื่อยกลายเป็นขุนศึกหรอ
แบบตัวให้ก็มีด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมากัน แรงประหยัดทนเกาะถนน ดีแม็กซ์ดีจริงโดนใจทุกเจนลุ้นทองสองสลึงทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ ยี่สิบสอง รางวัลรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด รางวัลมูลค่ารวมกว่า ห้า ล้านบาทดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งกรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
การแต่งรถ ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยหรือความแรง
ยังไงก็ยังลืมไม่ได้
แต่เป็นการบอกเล่าประสบการณ์ความภูมิใจ
ย้ายพรรคออกไปจากพรรคผมปีที่แล้วก็
ที่ไม่มีใคร
จำให้ จำให้ทุกอย่างเลยอ่าพูดว่าเวลามีปัญหากันทีไรเนี่ยครับระหว่างพรรคการเมืองต่างๆเมื่อปีที่แล้วเนี่ยครับมีศัพท์ทางการเมืองว่าเกาเหลาครับซึ่งหมายความว่าคือคือไม่กินเส้นกันครับคือว่าคนเกาเหลาเนี่ยเขาจะไม่กินเส้น
แต่ก็ยังดีนะคะในทางตรงกันข้ามค่ะคือถ้าไม่กินเส้นกันเนี่ยเอ้าก็จะได้มีอาหารชุดใหม่มาก้าวไกลนะคะเวลาอกหักแล้วนัดคืน
แล้วนะคะขอบคุณ หมดเวลาของข่าวภาคค่ำไอทีวีวันนี้แล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ วันนี้ดิฉันสายสวรรค์เป็นอย่างยิ่งและ
All New Honda Scoopy ดีไซน์ใหม่ เทรนด์ใหม่กำลังมาต้องลองป่ะ
ไม่ว่าเทรนด์จะเกิดที่ไหน ยังไงก็มัน
All New Honda Scoopy Iconic of Now สุดทางสุดเทรนด์
ไม่เห็นมีคลื่นเลยมาทำไม นี่ไงคลื่น กล้าลองสิ่งที่ต่างเพื่อรสชาติชีวิตที่ต่างออกไป สิงห์เลมอนโซดาความสดชื่นที่แตกต่าง
การแต่งรถ ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยหรือความแรง แต่เป็นการบอกเล่าประสบการณ์ความภูมิใจ ที่ไม่มีใคร
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
All New Honda Scoopy ดีไซน์ใหม่ เทรนด์ใหม่กำลังมาต้องลองป่ะ
ไม่ว่าเทรนด์จะเกิดที่ไหน ยังไงก็มัน
All New Honda Scoopy Iconic of Now สุดทางที่สุดเทรนด์
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า All New Honda Scoopy Iconic of Now สุดทางให้สุดเทรนด์ Ford Ranger ชีวิตเลือกได้ในแบบเรา ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
การเล่าเรื่อง
รถยนต์ บี วาย ดี
ถ้าสมมติว่าแสงเดือนไม่สามารถผ่านด่านได้จะไม่มีความ เป็น
ไฮไลท์ของบูธของเราก็คง
เป็นคำสำคัญหนึ่งลมหายใจเท่านั้นต้องบริหารให้ได้นะ
พูดถึงไฮบริดนะครับสองรุ่น นะครับก็คือ Xpander กับ
ได้
X-Force โปรโมชั่นสำหรับงานนี้นะเราจะมีเริ่มต้นจากดอกเบี้ยพิเศษ
ได้เลย พร้อมหรือยังล่ะถ้าพร้อมแล้วครูเบิร์ต
ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับมีประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีหนึ่งปีที่พิเศษในงานนี้นะครับก็คือถ้าท่านมาจองแล้วก็ส่งมอบเนี่ยเราจะมอบบัตรน้ำมันมูลค่า
ครูเบิร์ตขอดูหน่อย ดีๆนะคุณสาธิตดูนะ หายใจเข้าก่อนนะ
ห้าพัน บาทเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับสำหรับตัว Xpander ใน้งานนี้เราก็มีไฮไลท์ที่น่าสนใจมากนะครับเลือกรับส่วนลดหนึ่งแสนบาทไฮไลท์ตัวที่สองนะครับอันนี้ฟรีเช่นเดียวกันก็คือ
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล ว หมดที่ลมใจ หมดแล้วเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้หมดแล้วนะหนึ่งลมนะดูดีๆนะ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีนกตัวหนึ่ง
แพ็กเกจการ ดูแลรถนะครับก็คือ ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลส่วนเรื่องตัวรถทั้งสองรุ่นเนี่ยนะครับเรา
ลมหายใจ
นกตัวหนึ่งนกตัวหนึ่ง
มีการรับประกันคุณภาพระบบไฮบริด ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางและแบตเตอรี่นะครับ
นกตัวหนึ่ง
สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางอย่างไรก็ตามในงานนี้เนี่ยเราเตรียมรถทุกรุ่นไว้จัดแสดงและก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรถทุกรุ่นนะครับก็เชิญชวนทุกท่านมา
มีสีขาวบินอยู่บนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ แล้วก็ตกลงมาอยู่บนหลังหมาที่นอนหลับอยู่
ร่วมงาน Big Motor Sale จนถึง สามสิบเอ็ด นี้นะครับขอบคุณครับ
ก็โดนหมาจิกตายคาที่
อ่าลมหายใจคือหายใจออกด้วยนะครับอย่าไปเอเลยนะ
เออ แล้วก็และแล้วก็นกตัวนั้นก็ได้เสียชีวิต
วันนี้เอ็มจีเรามาเปิด รถยนต์หลายรุ่นนะครับในงาน
หมาก็เลยฝัง ศพไว้
Big Motor Sale
หมดแล้วเสียชีวิตเราเสียชีวิต
สองพันยี่สิบห้าในวันนี้นะครับรถรุ่นแรกก็คือตัว เอส ยู วี ตัวเอส
หมดเร็วหมา
ไฟว์อี วี นะครับเราได้ปรับปรุงรถรุ่นเริ่มต้นใหม่คือรุ่น D Plus โดยเน้นความคุ้มค่านะครับรถรุ่นนี้ก็จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่
ที่หายใจก่อน หมา รู้สึกของว่า
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
เมื่อมันได้
บาทอีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว
หนึ่งนก
Maxus ไนน์ และ Maxus เซเว่น ในกลุ่มของอี
แล้วนกก็
เอ็ม พีวี นะครับเราเปิดตัวรุ่น
แล้วแล้วหมาก็
Plus ใหม่ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ขี่ไปแล้วก็
บาท เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่
นกก็กลายเป็นปุ๋ยในต้นไม้แล้วต้นไม้ก็เจริญเติบโตงอกงามอย่างมีความสุข
เรียกความคุ้มค่านะครับรุ่นหนึ่งก็คือตัว Maxus เซเว่นเราปรับราคาพิเศษอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทไฮไลท์สุดท้ายนะครับ
ถอย ถอยมาคนละสองเซตก่อนถอยมาคนละสอง
ยังไม่หมดนะก็ยัง
ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญที่เราเปิดตัวในวันนี้เลยก็คือตัว New เอ็ม
อ่าโอเคโอเคถอยมาก่อนถอยมาก่อน
จีไอ
อย่าให้ชนอย่าให้ชนอย่าให้ชน
เอ็ม หก Premium Long Range นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่มีเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับอยู่ในกลุ่มพรีเมียมรถรุ่นนี้ก็ติดตั้ง
อย่าให้ชนนะอย่าให้ชนนะ อีกทีนะครับ
แล้วก็หมาก็ขี้ใส่
แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยกิโลวัตต์วิ่งระยะทางไกลในโหมด normal เนี่ยถึง
นก
เจ็ดร้อยห้าสิบกิโลเมตรถ้าเราใช้ปุ่ม
แล้วก็เจริญเติบโตกลายเป็นปุ๋ย
Eco เนี่ยจะมากถึง
ต้นไม้
เจ็ดร้อยแปดสิบกิโลเมตร
ก็เจริญเติบโตงอกงามอย่างมีความสุข
หมดแล้ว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 ผมเห็นอยู่อ่ะมา
แล้วหลังจากนั้น
ได้แค่นี้แล้วหลังจากนั้น
ก็ในงาน Big Motor Sale ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ วันนี้เราก็มีการเปิดตัว
แล้วพอนั้น
หมดแล
รถทั้งหมด ห้ารุ่นรุ่นแรกก็จะเป็นตัว
้ว
Rebel หนึ่งพันหนึ่งร้อย รุ่นที่ สองก็จะเป็น เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วก็ Hornet เจ็ดร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นตระกูลบิ๊กไบค์เลย แล้วก็อีกมี สองรุ่นเป็น สองรุ่นเล็ก ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวของเอ่อตัว ซี ที หนึ่งสองห้า อันนี้จะไปจับมือกับแบรนด์ที่เป็นเกี่ยวกับพวก outdoor ที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่นก็คือแบรนด์ที่เขาเรียกว่าชัมตัวนี้จะเป็นตัว
แล้วลิงตัวนั้นก็ขี้
limited มีแค่ว่าสามร้อย คันเท่านั้นเอง แล้วก็จะมี serial number ใส่เข้าไปด้วย ตัวที่สองของ Cub House เนี่ยก็คือตัวแดง เรียกว่า Nagoyo เป็น Special Edition ตัวนี้ทำพิเศษขึ้นมาสำหรับในงาน Big Motor Sale ในครั้งนี้เท่านั้น การรับจองเนี่ยจะรับจองในช่วงเฉพาะในงานนะครับ ก็คือ ยี่สิบสองถึงสามสิบเท่านั้น จองได้ก็ถึงที่งาน แล้วก็ที่คลับเฮาส์ทั่วประเทศ ก็สำหรับตัว Big Motor Sale ในครั้งนี้นะครับ ทาง Honda นี่จัดเต็มเลยนะครับ รถหลาย ๆ รุ่นซึ่งเรามีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะในช่วงที่เป็น Big Motor Sale นี้เท่านั้น แล้วก็มาพบกับรถ ห้า รุ่นที่ผมพูดไปแล้วนะครับ อันนี้ไปชมตัวเป็นๆเลยก็อยู่ที่ที่นี่เลยเปิดตัวเป็นครั้งแรกในเมืองไทยด้วย
เก่งมาก อ่าค่ะเจ๊ เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตนะคะเดี๋ยวจะดูพี่อุ๋ยแล้วให้ช่วยเชิดหัวกับแขนซ้าย
จริงแล้วยามาฮ่าประเทศญี่ปุ่นนะครับปีนี้ครบรอบ
แล้วก็ครูเนสเชิด
เจ็ดสิบปีแล้ว
ลำตัวกับแขนขวา
นะครับเราก็จะมีไฮไลท์ของเราในงานวันนี้นะครับ
นะคะ แล้วเดี๋ยวครูกิฟเชิดเท้าอุ๊ยกลับด้าน
ก็คือตัว พี จีวันซึ่งเราเพิ่งออกไปเมื่อสักวันที่ สิบสาม นี่เองครับผลตอบรับดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาชมบรรยากาศในงานแล้วก็มาสัมผัสตัวจริงกับ
แล้วมีครูเบิร์ตเป็นคนเล่าเรื่องแต่ก่อนที่เราจะลอง เล่าและเชิดหัว
พี จี วันเราแล้วก็วันนี้เองเนี่ยเรามีโปรโมชั่นนะครับพีจี
เราสี่คน ทำลมหายใจเดียวกันก่อน
วัน ในเราแถมเรื่องชุดแต่งมูลค่า สี่พันสี่ร้อยบาทมูลค่ารถห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ด้วยการจับมือกัน
ลูกๆสังเกตนะว่าคุณครูเนี่ยทำยังไง
บาทเองนะฮะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านมาชมมาเชียร์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถ Big Bike นะครับเราก็จะมีส่วนลดมูลค่า
อ่า
เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทสำหรับรถ เอ็กซ์ เอส อาร์ เก้าร้อย นะครับอันนี้ก็ลดเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านมาชมนะครับแล้วก็ถ้าสนใจก็ยินดีที่จะเป็นเจ้าของได้ไม่ยากนะครับในส่วนของรถเล็กเองนะครับเราก็จะมีต่ำกว่า สามร้อย ซีซีเราก็จะมีตัว X-Max นะครับ
สังเกตสังเกตดูนะเพราะว่า
ก็มีส่วนลดมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทสำหรับ X-Max แล้วก็มีส่วนลดของรุ่น Grand Filano เอง สองพัน บาทคูปองนะครับเติมน้ำมันโปรโมชั่นต้องเรียกว่ามีทุกรุ่นนะครับแล้วแต่รุ่นไหนมีแบบไหนเพราะฉะนั้นนะขอให้เรียนเชิญทุกท่านมาชมบรรยากาศภายในงานได้เลยนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับเรียนเชิญครับ
มอเตอร์เวิลด์สัปดาห์นี้เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงจะได้เรื่องราวของรถไปมากมายหลากหลายยี่ห้อ โดยเฉพาะ Toyota Yaris เอ ที นะครับ สัปดาห์หน้าเรายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกครับ วันนี้เวลาหมดลากันไปก่อน สวัสดีครับ
And